ครับซะกาตมีความหมายของคำว่าซะกาตในภาษาอาหรับเนี่ยนะครับซะกาตจะแปลมีอยู่สองความหมาย ซักกาอยู่ซักกีซะกาตุนแปลว่าทำให้สะอาดทำให้บริสุทธิ์ นั่นก็คือว่าเงินทองที่เราได้มาเนี่ยบางครั้งมันจะมีความคลุมเครือในการซื้อการขายการได้มายังไงเอ่ยบางทีสินค้าที่เราขายเราขายตรงๆนั่นแหละซื่อสัตย์นี่ไม่ได้โกงตาชั่งไม่ได้อะไรแต่ว่ามันอาจจะมีตำหนิบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในสินค้าและเราไม่รู้ หรือบางอย่างผู้ซื้อนะเขาซื้อไปด้วยกับความคิดอย่างนึงแต่พอเขาได้ไปปุ๊บมันเป็นอีกอย่างนึงซึ่งเราก็ไม่ได้ช่อฉนเขาเขาก็ไม่ได้ คือเขาก็ไม่ได้คาดหวังมันก็เป็นการค้าขายที่มันไม่สวยงาม แต่ว่าการจ่ายซะกาตตรงนี้เราจะช่วยขจัดไอ้ความผิดตรงนี้ออกไปความไม่สวยไม่งาม ฉะนั้นทำให้ทรัพย์สินของเราสะอาดแล้วก็บริสุทธิ์ นะครับอันที่สองซะกาตแปลว่าการเพิ่มพูนการงอกงาม แปลว่าทำให้ มันเพิ่มพูนขึ้นทำให้เติบโตขึ้น ให้งอกงามขึ้น ฉะนั้นในการที่เราบริจาคพี่น้องทราบไหมครับว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าการบริจาคทั้งหลายนั้นเหมือนกับการที่เมล็ดพืชหนึ่งเมล็ดถูกเพาะลงไปในดิน และหลังจากนั้นมันงอกขึ้นมามีอยู่7รวง และในแต่ละรวงมี100เมล็ด ก็แปลว่าหนึ่งการบริจาคที่เราบริจาคไปอาจจะบาทหนึ่งอาจจะ10บาทอาจจะ100บาท อัลลอฮ์จะเพิ่มพูนให้ จากที่เราบริจาคเนี่ยเป็น10เท่าถึง700เท่าหรือมากกว่านั้น ฉะนั้นทุกการบริจาคนะครับโดยเฉพาะซะกาตด้วยเนี่ย เมื่อเราบริจาคไปแล้วอัลลอฮ์จะเพิ่มพูนให้ ในหะดีษหนึ่งเนี่ยสิ่งที่เราบริจาคด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความจริงใจ ด้วยความรักเนี่ยอัลลอฮ์รักในพี่น้องของเราอัลลอฮ์จะเลี้ยงมันไว้ในมือของพระองค์จนกระทั่งสิ่งนั้นมันใหญ่โตเหมือนกับเป็นภูเขาเหล่ากา ใหญ่โตมโหฬารมาก ฉะนั้นนะครับในการบริจาคทั้งหลายมีแต่ความดีงามในนั้น ซะกาตจึงมีอยู่สองความหมายนะครับหนึ่งคือทำให้สะอาดทำให้บริสุทธิ์อันที่สองทำให้มันงอกงามทำให้เจริญเติบโต ซึ่ง เราจะเห็นได้ว่าในทุกๆศาสนามีคำสอนในเรื่องการบริจาคการเสียสละหมดทั้งสิ้น มีนะครับจงให้ทานจงบริจาคจงอะไรต่างๆมีตรงนี้แหละแต่ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาเดียวที่มีทานที่เรียกว่าซะกาตทานบังคับ คนมีตังค์เนี่ยจะต้อง บริจาคจะต้องช่วยเหลือคนยากจน เพราะว่าอิสลามเป็นศาสนาแห่งความเป็นพี่น้อง ถ้าเราซุนซัมบอกว่าอันมุมินุลินมุมินิกัลบุญญานุนยะชุดดุบะดุฮุมบะดอ ผู้ที่ศรัทธาด้วยกันนั้นเปรียบเสมือนกับอาคารหลังหนึ่งที่จะยึดกันเอาไว้แน่น คนที่ศรัทธาเนี่ยเหมือนกับร่างกายที่ยึดกันแน่น ฉะนั้นเขาจะไม่ปล่อยกัน บางส่วนลำบากบางส่วนเดือดร้อนส่วนที่มีกำลังมีความสามารถยื่นมือเข้าไปช่วย บางครั้งไม่ต้องให้เขาขอก่อน ครับการบริจาคเนี่ยที่ดีที่สุดคือเราเห็นเขาเดือดร้อนเราเสนอตัวเข้าไปก่อนที่เขาจะร้องขอเรานั่นคือการบริจาคที่ดีนะครับ